สวัสดีค่ะทุกคน เราเพิ่งอ่านหนังสือนิยายสืบสวนสอบสวนเล่มหนึ่งจบแล้วเป็นเล่มที่แบบส่วนตัวคือแบบเราชอบมากๆในตอนนี้นะคะ ก็คือคดีฆาตกรรมคฤหาสน์สวัสดิกะนะคะ ซึ่งแรกเริ่มไปกลัวใจไปก่อนว่า ด้วยความที่มันมีตัวละครเยอะค่ะ มีตระกูลทั้งหมดสองตระกูลด้วยกันซึ่งอยู่ในบ้านเดียวกันนะคะ ก็ก็เลยกลัวใจว่าอุ้ยด้วยความที่ตัวละครเยอะแล้วก็ต้องจำเยอะแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พออ่านจริงๆแล้วอ่ะตัวละครแต่ละตระกูลเนี่ยก็มี character เป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็พอนักเขียนเขาให้ข้อมูลเราว่าครอบครัวนี้เป็นยังไงมีลูกอะไรยังไงทำให้เราอ่ะ get ง่ายกว่าที่คิดนะคะ แล้วก็เรื่องเนี่ยมันก็ดำเนินไปอะค่ะ ด้วยแปลนของคฤหาสน์นี้ด้วยมันแบบเป็นรูปสวัสดิกาค่ะ แปลนแบบนี้ก็เลยอยากรู้ trick ถ้าเกิดเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นคนร้ายจะใช้ trick ของแปลนนี้ยังไง รู้สึกว่าเออเล่มนี้มันแบบน่าสนใจมากๆ ตรงๆว่ามันครบรสในส่วนของการใช้ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว ความสัมพันธ์ที่แบบมันขัดแย้งกันเองอยู่แล้ว คนนี้ก็มีเหตุผลที่จะฆ่าคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออเล่มนี้ในมุมมองนี้ของเล่มนี้ก็คือมี แล้วก็อีกอย่างคือการใช้ trick ของตัวแปลนของคฤหาสน์อะค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่เราชอบที่คนร้ายเนี่ยใช้ trick ก็คือการใช้ความเหมือนของคฤหาสน์แห่งนี้ค่ะ มันมีเรื่องการตกแต่งคฤหาสน์ที่เหมือนกันหมดเลย เราก็เลยทำให้ตัวละครหลักที่เป็นคนเล่าตัวนางเอกของเราเนี่ยสับสน แล้วก็เนี่ยแหละฆาตกรก็เลยใช้ trick เนี้ยก่อเหตุฆาตกรรม หลังอ่านจบอะค่ะ เราก็รู้สึกว่าเออเล่มนี้เป็นเล่มที่เล่าได้กระชับนะ แล้วก็เนื้อเรื่องแบบฉับๆเลยค่ะทุกคน เล่มที่น่าสนใจแล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านนะคะ ก็ส่วนตัวก็คือมองว่าเล่มนี้คือให้ห้าเต็มห้าเลย คือมันแบบสนุกแบบเกินคาด อยากจะรู้ด้วยซ้ำว่า trick ที่คนร้ายจะใช้คืออะไร พอมาเฉลยก็คือแบบยิ่งชอบเข้าไปอีก ด้วยความที่เราชอบการจบแบบนี้ด้วยค่ะ มีการจบที่แบบเล่าหมดเปลือกเลยว่าคนอะไรนู่นนี่ แล้วก็เป็นการจับกลุ่มตัวคนร้ายไปนะคะ แต่เล่มเนี้ยเป็นแบบเป็นใน feel แบบด้วยความที่เล่าผ่านตัวเอกของเราค่ะ ซึ่งเป็นคนนอกไม่ได้เป็นคนในครอบครัวนั้น จบเหตุปุ๊บนางเอกก็แบบกลับมาที่โตเกียว ไม่ได้อยู่ที่บ้านคฤหาสน์นั้นอีกแล้ว ก็เลยมาเหมือน realize กับตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็เป็น feel แบบตั้งข้อสังเกตว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วก็ด้วยความสัมพันธ์ที่แบบตัวนางเอกที่เกิดขึ้นกับบ้านอะไรเงี้ย เราก็ position ที่นางเอกไปเจอเหตุการณ์เนี้ย ซึ่งแปลเอาดีๆแล้วก็คือร้ายเนี่ยต้องการแค่นางเอกแค่คนเดียวเนี่ยเป็นพยานให้กับการก่อเหตุครั้งนี้นะคะ ไม่มีอะไรเลยนอกจากนี้ก็คือการแค่ต้องการให้นางเอกเป็นพยานเท่านั้น แล้วก็ทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันถูกสมบูรณ์มากขึ้น แล้วพอมันจบแบบเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยทั้งใช้การหลอกในเรื่องของการใช้ความสัมพันธ์ หลอกในการแบบทริคนู่นนี่มีการวางแผนกันมาแบบตลอดทั้งแบบการพูดการรับมุกส่งต่อ แล้วก็ยังมีคนที่สมรู้ร่วมคิดอีกที่ไม่ใช่แค่หนึ่งคน แล้วก็เป็นคนในนั้น แล้วก็ยังเล่นละครตบตากันได้แบบ
ว้าว
แบบขนาดนั้นเลย ก็เลยรู้สึกว่าเออเนื้อเรื่องเนี้ยมันแบบ complete มากๆเลยนะคะ ก็เลยแบบอยากแนะนำมากๆค่ะทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยอ่านเล่มนี้ก็ลองไปหาอ่านดูกันนะคะ หรือว่าถ้าใครเคยอ่านเล่มนี้แล้วก็รู้สึกว่าชอบเหมือนเรานะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ